กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูง คณะสงฆ์ ที่กรุณาต่อพวกเรามากในเช้าของวันขึ้นปีใหม่นี้และธรรมสวัสดีต่อญาติโยมทุกท่านนะคะ คุณแม่ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสถียรธรรมสถานชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะทำให้พวกเรามีธรรมและปลอดภัยโดยธรรม เราเชื่อว่าไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพระธรรม เพราะฉะนั้นการที่ท่านมาในเสถียรธรรมสถานในวันที่จะเคลื่อนชีวิตของท่านไปอย่างมีสติปัญญานั้นจึงเป็นเรื่องที่พวกเรารู้สึกซาบซึ้งมีความปราโมทย์ในการที่จะทำงานอย่างนี้ในชีวิตที่เหลือของพวกเราทุกคน เวลาที่เราพูดถึงสงกรานต์เราจะนึกถึงคำสอน กรานต์ที่แปลว่าการเคลื่อนไป สงซึ่งแปลมาจากคำว่าสังที่แปลว่าดี สงกรานต์จึงแปลว่าการเคลื่อนไป ด้วยกันด้วยดี ไม่ใช่แค่เคลื่อนชีวิตของเราเท่านั้นแต่เรามีกายใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่กับใคร บุคคลนั้นที่อยู่รายรอบตัวเราก็มีสติปัญญาอารักขาจิตไว้ที่จะไม่ทำให้ใครเจ็บปวดเพราะเรา คือการเคลื่อนที่ดีคือการมีศีลมีธรรมระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์กับสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์กับต้นไม้ใบหญ้าแร่ธาตุทั้งหลายสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ถ้าเราเชื่อว่าการมีธรรมอย่างนี้จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเราก็จะเป็นบุคคลที่ ประพฤติธรรม และเมื่อใดที่เราประพฤติธรรมธรรมจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเสมอ คุณแม่จึงรู้สึกได้ว่าเช้าของวันที่13เมษายนพุทธศักราช 2561 เป็นหนึ่งในการเตือนให้นักบวช สตรีในนามแม่ชีในแผ่นดินไทยได้ตระหนัก ถึงการทำหน้าที่ของธิดาพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ทรงตักเตือนพวกเราเสมอเวลาที่จะตอบคำถามใครที่สงสัยในธิดาของพระองค์พระองค์ก็จะ ตอบอย่างมั่นพระทัยว่าธิดาของเราเป็นผู้มีปัญญามาก ฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง เมื่อกี้นี้ก่อนที่เราจะเดินออกมาเราก็ขนาบกันยกใหญ่ทีเดียวว่าเราไม่ได้ออกมารับของด้วยตัวตนของเราแต่เพราะพระธรรมที่เราประพฤติไว้ดีแล้วจึงทำให้ผู้ที่จะมา ถวาย ทานกับเรามีอานิสงส์ใหญ่มีพลานิสงส์ใหญ่ ถ้าเราได้นำสิ่งของที่ญาติโยมนำมาเพื่อชีวิตที่สงบเย็น สงบจากราคะ เย็นเพราะไม่มีโทสะ ถอนอวิชชาได้ เราไม่ใช่แค่ผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่เราเอาหัวใจของเราเข้ามาบวชเรียน เพื่อที่จะพ้นทุกข์ เป้าหมายของเราคืออยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็น แต่ใจไม่เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่พวกเราเดินออกมารับบิณฑบาตในเช้านี้ เราทำหน้าที่ในนามธิดาของพระองค์ที่ฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง ถ้าเรามั่นใจว่าการเคลื่อนชีวิตของเราในมหาสงกรานต์นี้อยู่บนหนทาง เราต้องถึงเป้าหมายคือพ้นทุกข์ แต่ถ้าเราเคลื่อนอย่างหลงทาง ฉลาดอย่างไรก็หลงลึก ยิ่งฉลาดที่จะหลอกตัวเอง แล้วเชื่อว่าสิ่งที่เราหลอกตัวเองเป็นความจริง เราจะไม่พบการอยู่กับโลกอย่างพ้นโลกได้เลย เพราะโลกในใจของเราไม่แข็งแรงอยู่ด้วยสติปัญญา